เอาไข่ต้มไข่ต้ม ไปเล่นกับพี่ไป ไข่ต้มมาสวัสดี FC วันพุธที่ 11 ตุลาคมนะคะ อะไรลูก อะไรอะไร อะไรอะไรอะไรหาแมงลัก พรุ่งนี้แล้วน้องกะเพราจะไปพบหมอตามนัดนะคะ เสื้อแม่นะเสื้อแขนยาวปิดเล็บเธอ ขอความเมตตาจากท่านผู้ใจบุญช่วยสมทบค่ารักษาน้องกะเพราด้วยนะคะ พรุ่งนี้แล้ว ไม่รู้หมอจะว่ายังไงมั่งล่ะผลตรวจออกมา พริกเผา พริกเผา ลงมาเล่นกับน้องมาเร็ว มาเร็ว ไปพี่ด้วง ซนกันไม่หลับไม่นอนกันนี่คน นั่งกัน กินไม่เสร็จทีหน่อยไข่ตุ๋น พี่เตรียม สบาย ถังทอง 200,000พี่บุญเกิด แต่ปั้นจันนะปั้นจันปั้นจันไม่มาเล่นกับน้องอะลูก พรุ่งนี้แม่ก็ ต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปอะนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรแล้วแหละ เพราะว่า มันไม่ได้เป็นเคสเร่งด่วนอะไร คนที่ เขา เคยพาไปเมื่อก่อนนะคะ รถยนต์อะ เขาไม่ว่างไง คือแล้วถ้าเราไปจ้างรถนอกอะ เอาไว้เป็นแบบเคสเร่งด่วนดีกว่า กะเพราเขาไม่ได้ถึงกับว่าจะเร่งด่วนเนาะ ก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปได้เหมือนที่เราเคยไปไม่เป็นไรอันนั้นน่ะ ฝนมั่งแดดมั่ง เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดไม่รู้อะไร ที่อื่นเป็นกันไหมคะ แบบไป อำเภอนี้ฝนลงมาแบบกระหน่ำ พอไปอีกอำเภอหนึ่งแดดเปรี้ยง แบบ เดาทิศทางไม่ถูกเลย โอ้นะดวงนะ โอ้ดวงนะ ดวง ดวงแอล เอ๊ะโอ้นี่ <laughs> พี่ดวงนะ บอกท่านผู้ใหญ่ใจบุญแล้ว เมตตาค่ารักษาน้องกะเพราด้วยนะครับ โอ้ย เพราะว่าเวลาแม่ ไปพาน้องไปรักษาที่ปัตตานีเนี่ย คือแม่ต้องไปหาที่พักที่นู่นนะคะ เพราะว่าแม่ไม่ได้มีที่พักที่ปัตตานีแล้วเนาะ ก็ต้องไปหาที่พักที่ปัตตานีนอนค้างหนึ่งคืน คือมันจะกลับไม่ทันไง นอนค้างหนึ่งคืน แล้วก็จะกลับในวันรุ่งขึ้น ก็คือกลับในเช้าของวันที่ 13 ตุลา ไป 12 ตุลา กลับ 13 ตุลาค่ะ เมตตาน้องกะเพราด้วยนะคะ ท่านผู้ใจบุญทุกท่าน เอาไม่เล่นนะไข่ต้ม เอาทำไมลาว